เด่นชัย You will the next outbound train to arrive at platform 6 platform 6 ผู้โดยสารโปรดทราบ
ทริปนี้ไปไหนคะ ทริปนี้จะไปไหนเอ่ย
ไปดูแพะเมืองผี
แพะเมืองผี
มาดูตอน
นี่ไงผี
ก่อน
นี่ไงผี
ลูกฉันแต่ว่า
และสำหรับทริปในครั้งนี้นะคะ เราสองคนจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดเมืองรองค่ะ จังหวัดที่ใครหลาย ๆ คนอาจจะมองข้าม หรือคิดว่าไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าดึงดูดน่าสนใจ แต่สำหรับทริปในครั้งนี้พวกเราขอบอกเลยว่า มีบรรยากาศที่สวยงามรอทุกคนอยู่แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะคะ พวกเราเลือกโดยสารโดยรถไฟไทยค่ะ เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 51 นะคะ ออกจากสถานีดอนเมือง เวลา 4 ทุ่มครึ่งนั่นเองค่ะ ค่อนข้างออกตรงเวลาเลยทีเดียวค่ะ และ 1 ชั่วโมงถัดมาไม่นานนะคะ ก็รถไฟเข้าสู่ชานชาลาของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ค่อนข้างตรงเวลาเลยทีเดียวค่ะ และรถไฟของเราก็ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ที่จังหวัดแพร่นะคะ โดยที่วิวสองข้างทางนี้สวยมากๆเลยค่ะ มองไปก็คือเห็นหมอกด้วยนะคะ อากาศก็มีความเย็นนิดหน่อยค่ะ สำหรับรถไฟของเรานะคะ เทียบที่ชานชาลาที่อำเภอเด่นชัยนะคะ ในเวลา 7:30 นก็คือเลทไปนิดนึงนะคะ ก็ไม่ได้เยอะมาก และเราก็ได้เดินออกจากสถานีมาเพื่อที่จะขึ้นรถสองแถว จากอำเภอเด่นชัยเข้าไปยังตัวเมืองนะคะ ค่าโดยสารก็คนละ 50 บาทเท่านั้นค่ะ
ชื่อทริปว่าอะไรคะทริปนี้บอกสิ
ลักทุเล่
ไม่ใช่ค่ะทริปวีนค่ะ วีนฉ่ำ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอาหารเช้านะคะ มื้อแรกที่จังหวัดแพร่ก็คือร้านฮอม ใช่ไหมฮอม HOM หอมโฮหอมโฮ เป็นอาหารพื้นเมืองนะคะ เรามาเที่ยวที่จังหวัดเขาเราก็ต้องกินอาหารของเขานะคะ จะมากินส้มตำปูปลาร้ามากินก๋วยเตี๋ยวมันธรรมดานะคะ ไม่ได้ เรามัน คนเมืองอะเนาะ ไปกันค่ะ
เมื่อรับประทานอาหารเช้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสองคนก็มุ่งหน้าตรงไปยังสถานที่ท่องเที่ยวที่แรกนะคะ นั่นก็คือวนอุทยานแพะเมืองผีนั่นเองค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนี้เลยค่ะ
มาดูนะคะ ความแตกต่าง รถเขา รถเขา แล้วก็รถเรา ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
แพะเมืองเราเองค่ะ แพะเมือง
<laughs> เป็นสถานที่ขึ้นชื่อของจังหวัดแพร่นะคะ ที่ถ้ามาเที่ยวแล้วต้องมาแวะที่อุทยานแห่งนี้นะคะ น้องฉันมันก็ถามว่าเรามาทำไมให้มาดูกองทรายเหรอ มันก็เป็นสถานที่ขึ้นชื่อเราก็ต้องมาแวะเนาะ ถ้าไม่มาแวะจะให้ไปแวะไหนอะ เออ ก็ต้องมาครั้งหนึ่งมาถึงแล้วเราก็ต้องแวะนะคะ
Yeah.
ไปค่ะ ร้อนแค่ไหนเราก็ต้องอดทนนะคะ
สำหรับวนอุทยานแพะเมืองผีนะคะ จากที่ได้สืบค้นประวัติมาเนี่ยนักธรณีวิทยากล่าวว่าประมาณการนะคะว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นราวๆไม่เกิน 2 ล้านปีแล้วนะคะ แล้วก็เหตุที่เรียกว่าแพะเมืองผีเนี่ยเนื่องจากว่าคำว่าแพะ ในภาษาของคนแพร่จะเรียกว่าแปะ แปะจะหมายถึงป่า ทีนี้คำว่าเมืองผีเนี่ยก็มาจากเมืองที่เงียบสงบนะคะ วังเวงน่ากลัว แม้กระทั่งคนหรือสัตว์ต่างๆ ก็ไม่ได้ใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรไปมาทำให้ป่าแห่งนี้เนี่ยเงียบสงบมากๆ ความหมายของแพะเมืองผีก็เลยเรียกกันว่าเป็นป่าที่เงียบสงบนั่นเองค่ะ
ต่อให้จะร้อนนะคะ ร้อนมากแต่ว่า วิวมันเป็นยังไงคะพูดซิวิว
วิวหลักล้านมากบรรยากาศดี
วิวจึ้งมาก
เอาเปลมาผูกนอนเลยค่ะทุกคนค่ะ
ใช่ก็คือ แดดร้อนมากนะ แต่พอเห็นวิวอะ ดีมากคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คืออุทยานแห่งชาติแพะเมืองผีนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วคือเข้าฟรีไม่มีค่าบริการนะคะ สามารถเข้ามาชมได้เลย แล้วก็แนะนำให้ขึ้นมาที่จุดชมวิวนะคะ เพราะว่าเราจะได้วิวแบบนี้ที่มองเห็นภูเขา ตรงนู้นสวยมากเลย
ว้าว
ร้องอีกสิเหมือนที่ชุมพร
จะมาไก่หลายโอ๊ย
และสถานที่ต่อไปนะคะ เราก็ได้มุ่งตรงไปที่วัดพระธาตุปูแจค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเวียงอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะคะ ปัจจุบันกรมศิลปากรนะคะ ได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นโบราณสถานแห่งชาติค่ะ สำหรับพระธาตุปูแจนะคะ ประดิษฐานอยู่ในเจดีย์สี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ 4 เมตร สูง 4 เมตรนะคะ บรรจุ พระธาตุตาตุ่มข้างขวาหรือว่ากระดูกข้อเท้าขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ข้างในด้วยนะคะ สำหรับวัดพระธาตุปูแจนะคะ ก็เป็นโบราณสถานสำคัญของจังหวัดแพร่อีกแห่งหนึ่งเลยนะคะ ถ้าหากทุกคนมาแล้วก็อยากจะให้ขึ้นมาสักการะพระธาตุกันนะคะ เนื่องจาก ข้างบนเนี่ยวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆ มองออกไปนี่คือใจฟูมากๆเลยค่ะ และจุดมุ่งหมายต่อไปนะคะ เราสองคนก็ได้ขับรถตรงไปยังที่ถนนหมายเลข 1343 หรือว่าเส้นหลังพระธาตุปูแจนะคะ ถนนเส้นนี้เนี่ยหลายๆ คนให้นามว่าเป็นถนนลอยฟ้าของจังหวัดแพร่นะคะ หรือมีฉายาอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าเป็นถนนเทเลทับบี้ค่ะ และที่พักของเราในค่ำคืนนี้ก็ตั้งอยู่บนถนนเส้นนี้นะคะ ชื่อที่พักว่า ไร่ลุงลอนั่นเองค่ะ
ว้าว เบอร์ 4 ค่ะ
มาค่ะฉันเอง
เดินไปที่เบอร์4ค่ะ อันนี้เบอร์1กว่าจะขึ้นมาได้ กว่าจะมาถึงตรงนี้ 1,000 กว่าบาท ตรงนี้แหละของเรา
ไม่กับอีหดีกว่า
จะสะดุดลม
แล้วก็40ก็น่าจากไหนไปสิ ไม่ได้ แช่แด
กระท่อมไม้ไผ่
ง
สไตล์บ้านๆธรรมชาติ
หานอนดีกว่า
แล้วก็เขามีน้ำให้2 ขวดนะคะ มีพัดลมให้ด้วย แล้วก็จะมีมุ้งสำหรับกันยุง แล้วก็จะมี นี่เบาะรองนอนนะคะ วิวดีมากเนาะตอนเช้ามา ถ้ามีหมอกนะ จะฟินเวอร์ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้านะคะ ว่าเราอ่ะ จะสมหวังไหม เพราะว่าเราอยากมาดูหมอกนะคะ บรรยากาศที่พักของเรานะคะ ตอนเย็นบรรยากาศดีมาก เริ่มแบบ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า ตอนเย็นอากาศเป็นยังไงนี่ดูสิ นี่ที่พักของเราอยู่ตรงนั้น อันนี้หลังนี้หลังนี้ วันนี้ก็จะพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรามากินหมูกระทะ วิวหลักล้าน แต่ตอนนี้ วิวเป็นยังไงคะ ไม่มี
ถึงจะมืดนะคะ เราก็รับรู้ได้ถึงบรรยากาศที่ ดีมากๆ เดี๋ยวรอสักครู่ฝนจะตกลงมาแล้ว
อุ้ยฟ้าแลบ มองไม่เห็นเลย
เงี้ยเอาออก
ทำอะไรคะ
สีเขียวค่ะ ทุกคนค่ะมาสีเขียวกันนะคะ
จุดเกิดเหตุนะคะเมื่อคืนมีตุ๊กแกอยู่ในห้องน้ำนะคะ แต่ว่าฉันมาแปรงฟันข้างนอกค่ะ
จะยาวหมด
อุ้ย Good morning ค่ะ รับประทานอาหารเช้า breakfast ใช่ เราไม่ค่อยได้ เมาส์กันเท่าไหร่เลยนะคลิปนี้เนาะ <laughs> เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเราชื่นชมกับบรรยากาศอยู่
ใช่บรรยากาศดีให้ดูแต่บรรยากาศนะคะ อันนี้เช้าวันที่2แล้วนะคะกำลังรออาหารเช้าจากที่พักเป็นข้าวต้ม เนาะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เลิศ ปรุงให้หน่อยอ๋อต้องตักก่อนเสิร์ฟค่ะตักเสิร์ฟเดี๋ยวนี้ เชฟปอนะคะวันนี้ เชฟน้ำไม่อาบ
อีควายมึงก็ไม่อาบ
พูดไม่เพราะนะคะเด็กฉันดูอยู่นะคะ
ตัดใส่เซ็นเซอร์เข้าไป
นักเรียนอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะลูก
ปล่อยกินแค่นั้นแหละไม่ให้กินเยอะ
ไม่ได้ค่ะฉันต้องกินหมดหม้อเท่านั้น
ไม่ได้ของฉัน
ไปไหนกันคะ
เราจะไปถ่ายรูปกันนะคะตอนนี้ แดดฉ่ำ
เราจะพาไปที่สถานที่ถ่ายรูปมันจะมีวิว ให้ถ่ายเยอะมากเลยให้ดูนะคะ
จากเพื่อนจากสร้าง
เรายังไม่รีบค่ะ ปอของเราหรือเปล่า
อันนี้แม่
อันนี้ของเรา
อันนี้แม่
ให้ดูค่ะเมื่อคืนหมาคาบมาค่ะ เนี่ยมันคาบมากินตรงนี้ หรืออันนี้อันนู้น
ค่ะ
ก็คือคาบขยะมาจากที่พักดูสิมันคาบมาจาก บ้านพักแต่ละหลัง เยอะไปหมด ก็จะแบบ move ไปที่สถานที่ต่อไปนะคะ อันนี้คือ เดี๋ยวจะรีวิวบ้านก่อนเพราะว่าบ้านเนี่ยดีนะ ที่พักคืนละ 990 บาทนะคะ จองมาในเว็บในแฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ รวมอาหารเช้า แล้วก็ หมูกระทะเนี่ยสั่งเมื่อคืนสั่งหมูกระทะไปชุดละ 450 บาท อร่อยมากอิ่ม จุก น้ำแข็งได้เยอะมากกระติกหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปที่ม่อนแม่เติร์กไปกินกาแฟนะคะ ตรงนั้นก็มีที่พักสวยๆเหมือนกัน แต่ว่าเราจองไม่ทันเราก็เลยไปที่นี่แต่ว่าที่นี่ก็ดีมากเลย อันนี้ก็ เวลา 10:30 จริงๆเขาให้เช็คเอาท์ได้ 11 โมงแต่ว่าขอนั่งดูบรรยากาศอีกนิดหน่อย เสียดายมากไม่เจอหมอกเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องมาแก้มือ เดี๋ยวครั้งหน้าไปที่ใหม่ ต้องเจอหมอกแล้ว
หลังจากที่เราเช็คเอาท์ออกจากที่พักที่ไร่ลุงลอนแล้วนะคะ จุดมุ่งหมายต่อไปก็คือเราจะต้องไปกินกาแฟกันที่ม่อนแม่เติร์กนะคะ ต้องขับขึ้นไปยังบริเวณม่อนแม่เติร์กอีกประมาณ 5-6 กิโลนะคะ แต่ในระหว่างทางนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศสองข้างทางว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ถึงแล้วนะคะ เรามากินกาแฟที่ม่อนแม่เติร์กกัน เย้
บ่ส่งรถลากคนเดียว จ้างรถผู้ใหญ่หมายนะ จ้างรถผู้ใหญ่หมายลากขึ้นมา รถผู้ใหญ่หมายตีอูนะ เดี๋ยวนี้ก็ได้
คนขับรถเป็นยังไงบ้างคะ บอกระยะทางหน่อยการขับรถเป็นยังไงบ้างลักษณะความยากง่าย
แล้วก็มีลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ ผิดจนสุดนะคะ
เดี๋ยวฉันวางกระเป๋าก่อน
ลองย่ำเบรกพร้อมกันลองย่ำเบรกก็หรอกยานก่อนยานก่อนถ้ามันยานก็เขาดับ
มันหลวมอยู่นะคะ
หลวมเลยเดี๋ยวก็
เกิดเหตุนิดหน่อยนะคะ เมื่อกี้ รถยางรั่ว ยางหลังรั่ว คือแบบ ตอนแรกอะคิดอยู่ว่าจะไปยังไงจะกลับยังไงดี เพราะว่ามันไม่มีช่างแถวนี้เลย เนาะเดี๋ยวเราจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ เดี๋ยวขอขึ้นรถ ไปที่วัดนาคูหาก่อน ใช่ทะเบียนเลขนี้ต้องเข้าแล้วแหละ ไป ไปจ้า
ค่อยไปกับครับ20เลย
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่พวกเราดื่มกาแฟกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมตัวที่จะขับรถมุ่งหน้าไปยังที่บริเวณวัดนาคูหา ซึ่งจะต้องขับข้ามเขาขึ้นเขาลงเขาไปอีกประมาณ 17 กิโลเมตรนะคะ ก็ระยะทางไกลพอสมควร หลังจากที่ออกมาจากม่อนแม่เติร์กได้ประมาณ 10 เมตรเนี่ยก็รู้สึกว่าล้อรถข้างหลังเนี่ยเกิดอาการส่ายผิดปกติ ก็เลยลงจากรถมาดู ปรากฏว่ายางข้างหลังเนี่ยคือแบนไปหมดเลย ก็คิดแล้วแหละว่าน่าจะยางรั่วแน่นอน อันดับแรกที่คิดได้เลยก็คือ เราจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ซึ่งก็มีคุณยายเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ ที่ม่อนแม่เติร์กพอดีก็เลยเดินกลับไปขอความช่วยเหลือจากคุณยายนะคะ คุณยายก็น่ารักมากเลยก็รีบโทรติดต่อประสานงานจาก ช่างที่อยู่ข้างล่างให้ แต่ความซวยก็คือช่างน่ะปิดร้านเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดวันแม่นั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือเหตุการณ์ก็ผ่านไปได้ด้วยดี เนื่องจากว่าก็มีช่างที่เป็นคุณลุงอยู่บริเวณไร่ลุงเหลี่ยมเนี่ยท่านก็ได้มาเปลี่ยนยางหลังให้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงคุณยายนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ช่วยเปลี่ยนยางรถให้ก่อนหน้านี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดนาคูหา ซึ่งเราประสบพบเจอแต่สิ่งไม่ดีแล้วตอนนี้ขอมาทำบุญเพื่อ ล้างสวย ด้านข้างก็จะเป็น ทุ่งนาเล็กๆนะคะ นี่น่าจะกำลังปักดำเสร็จ ถึงบ้านเลย แล้วก็จะมี พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ องค์ใหญ่มากเลยค่ะ ยังโดนใช่ไหม โดนแน่นอน แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนสะพานเชื่อมไปหาบริเวณ ภูเขาข้างหลัง
และสถานที่สุดท้ายนะคะ พวกเราก็ได้ขับรถเข้าไปยังตัวเมืองแพร่นะคะ เพื่อจะไปกราบไหว้พระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวงนะคะ เป็นปูชนียสถานที่สำคัญของชาวเมืองแพร่เลยค่ะ ก่อนกลับกรุงเทพนะคะ ก็มีเวลาเหลืออยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมง เราก็ได้มาแวะรับประทานอาหารเย็นกันที่ประตูชัยในตัวเมืองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีร้านอาหารนะคะ ร้านของหวานให้เลือกทานมากมายเลยค่ะ หวังว่าการเดินทางในครั้งนี้ของพวกเราสองคนจะเป็นแนวทางหรือเป็นทางเลือกให้กับใครหลาย ๆ คนที่อยากจะมาเที่ยวเมืองรองเหมือนพวกเรานะคะ ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็มาเที่ยวเมืองแพร่กันเยอะ ๆ นะคะ